สวัสดีครับผมมื้อนี้ผม มาอัปเดตระบบยกรากให้เบิ่งครับแล้วก็ <laughs> มีหน่วยเริ่มออกมาพร้อม อยู่พูนก็มีครับต้นนี้สิมีอยู่ประมาณ สี่ห้าหก เกือบสิบลูกครับ ต้นต้นนี้เกือบสิบลูกอ่าอันเนี้ย ต้นส่วนผมเนี่ยเมื่อตอนต้นปีผมก็ลงแพคโคไป <laughs> แต่ว่า ด้วยอากาศเนาะครับมันก็เลยร่วงบ่ติดลูกหลาย ครับแล้วก็เฮ็ดให้ต้นของผมอะมีปัญหาผมก็โชคดีที่ว่าอาจารย์เพิ่นมาแนะนำพร้อมครับ ว่าลองเฮ็ดระบบยกรากดูครับผมก็เลยได้ลองเบิ่งแต่ว่าต้นผมก็เลยเริ่มกลับมาสภาพดีขึ้น จากตอน แรกผมวิตกเลยครับว่าต้นมันสิตายแต่ว่าพอได้ทดลองที่อาจารย์แนะนำเพิ่น ที่เพิ่นแนะนำผมก็เลย ได้ ได้ต้นกลับขึ้นมา ยอดเริ่มแตกแล้วแต่ว่าก็ตายไปหลายต้นคือกันครับผม ก็ นี่ มื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่ง นี่ เอ่ออันนี้ผมสิใส่ เอ่อเศษ ใบไม้ที่หาได้นะครับผมเศษใบไม้ที่หาได้แล้วก็ผมก็เอาขี้ไก่แกบ โรยรอบๆแล้วก็ปล่อยระบบ เอ่อใส่ปุ๋ย ใส่น้ำหมักปล่อยมากับระบบน้ำครับที่ผมลงคลิปให้เบิ่งหั่นแหละนี่ ก็ได้ต้นสมบูรณ์เริ่มสมบูรณ์มาแล้ว แล้วก็มีลูกความนี่อันนี้ก็ลูกความ นี่นี่นี่ลูกหนึ่งพุ่นอีก ก็ผมลองปล่อยเบิ่งครับบ่บ่เป็นหยังเพราะผมคิดว่ามันมันบ่ได้เสียหายหยังหลาย ก็คือถ้าลูกมันอยากติดก็ติดไป ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งต้นอื่นนำพร้อมเออเดี๋ยวถอยก่อนครับ ผมสิเอาเศษใบไม้เอาเศษฟางเศษหยังอะใส่รอบทรงพุ่มเลย แล้วก็ใส่ ใส่ขี้ไก่แกบ ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดครับโรยรอบมัน แล้วก็ ผมก็บ่ลืมว่าผมเอาน้ำหมักปล่อยมากับระบบน้ำพร้อมอันนี้ก็เริ่มดีแล้ว แม่บ้านผมเพิ่นก็มาแต่งกิ่งแล้วครับ แต่งกิ่งเรียบร้อย นี่ อันนี้คือระบบยกราก ครับ นี่ ผู้ใดอยากอยากทดลองเบิ่งกะ ลองเบิ่งเด้อครับ แต่ผมว่าระบบนี้ผมว่ากะ ถือว่าดีเลยแหละครับถือว่าดีเลย นี่ อันนี้ผมก็จะยกทั้งหมดเลย อันนี้ตัดเอ่อตัดตัดแต่งกิ่งผมก็ที่ในบ้านผมก็สิเอาตัดแล้วก็เอามา ไอ้ไว้รอบๆโคน คือเก่าครับให้เป็นปุ๋ย ต่อไปในในมื้อหน้านี่ อ่ะคลิปนี้ผมขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณหลายๆครับแนะนำผมในเด้อครับผมขอบคุณครับ